เทอร์โบโหลด เอ้า โอ้โหขยับ bet free game เข้าเลย อ่ะ มาค่ะ ไหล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  combo เอาคูณไปก่อน สวย กระเป๋า อู้เปิดนี้610เลย วายยืนสวย มา เอมาช่องหนึ่ง ไม่ยอมไหลเลยว่ะ แต่ก็ได้อยู่ 1,140 นะ เอาหน่อยดิ เคช่องหนึ่ง ไหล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  เอช่องหนึ่งค่ะหูยวายมันต้องลงช่องสองเนาะมันถึงจะแบบ ดูมีโอกาส อ่ะ เปิดนี้อีก 1,090 นะ วายมาหน่อยดิ คูณเริ่มเยอะละ วายไม่กล้า ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่ในเกมโจรสาวค่าย PG เนาะ มากับทุน 250 วันนี้ไปปั่นเบ็ดยี่แล้วกัน ก็มาเอาใจช่วยนะคะ ให้รอดพ้น 10 หมุน คอมโบมาก็ได้ทีนึง ขอให้แบบ ไหลๆ จะได้ไปต่อกันยาวๆ เฮ้ย มาว่ะ วายยืนสวยอยู่นะ มาคู่เลย โอ้โห ปังมาก คอมโบนี้ ไหลไปอีก ก็เอาซี คอมโบนี้ได้มา 525 นะ ดี ไป อย่าแผ่ว อย่าแผ่ว ขอให้ไหล วายมา สวย เอ ช่องสอง ไหลหน่อย เคช่องหนึ่ง จ้า มันเหมือนมันก็ทำท่าจ่ายเนาะ แรกๆ อย่าให้รู้ว่าหลังๆดูดละกัน โอ้โห ดูวายอุตส่าห์ลง scatter หนึ่งตัวมาหรือเปล่า เลยไปแล้ว อ่ะ ยังพอมีหวัง ดับฝันมาก ไม่ไหลเลย คอมโบหายไปไหนหมดเนี่ย เคช่องหนึ่ง แต่เอาจริงก็ปั่นได้เรื่อยๆนะเพื่อนๆ แบบแม้แต่ละเปิดมันจะจ่ายมาแบบว่านิดหน่อยก็เหอะ ได้เล่นอยู่แหละเนาะ ตู้เซฟมาที่ช่องหนึ่ง ตู้เซฟช่องหนึ่ง กระเป๋าก็ได้ กระเป๋า ไปขยับ bet ไปเลยแล้วกัน วัดไป เทอร์โบโหลด เอ้า โอ้โห ขยับ bet free game เข้าเลย อ่ะ มาค่ะ ไหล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 คอโบเอาคูณไปก่อน สวย กระเป๋า อู้เปิดนี้610เลย วายยืนสวย มา เอมาช่องหนึ่ง ไม่ยอมไหลเลยว่ะ แต่ก็ได้อยู่ 1,140 นะ เอาหน่อยดี เคช่องหนึ่ง ไหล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  เอช่องหนึ่งคันหูยวายมันต้องลงช่อง2เนาะมันถึงจะแบบ ดูมีโอกาส อ่ะ เปิดนี้อีก 1,090 นะ วายมาหน่อยดิ คูณเริ่มเยอะละ วายไม่กล้าลง J K ไหลไหลไหล โอ้โห ไม่ค่อยไหลเลย อ่ะ เปิดนี้อีก900 รอบสุดท้ายยังไง เคช่องหนึ่ง จ้า ก็สำหรับ bet 40 นะคะ free game ลง จบเกมได้มา 4,574 นะ ก็ถือว่าได้อยู่แหละเนาะเพื่อนๆ ปั่นไปไม่กี่ทีเองก็แตกมาเลย โอเค พอเลิกดีกว่านะคะ วันนี้ก็ฝากไปเท่านี้แล้วกันเนาะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีจ้า